สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับพจน์อีซูซุอึ้งง่วนไตสาขาพระราม 2นะครับ วันนี้ จะมาเดินดูสต็อกรถที่อยู่หลังโชว์รูมกันนะ ช่วงนี้ที่เขาว่าขายดีนะครับ ก็จะเป็นพวก หัวเดียว หรือในอีซูซุเขาเรียกว่ารุ่นสปาร์คนะครับสปาร์ค รุ่นนี้มันจะมี 2 เครื่องยนต์หลักๆนะครับ ก็คือเครื่อง 1,900 กับเครื่อง 3,000 ก็จะตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นการบรรทุกที่ไม่หนักมากนะครับ ผมก็แนะนำเป็นเครื่อง 1,900 ก็ได้ ตัวนี้ 150 แรงม้า มีจัดโปรพร้อมตู้แบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง 1,900 ทั้งคู่จะเป็นรุ่น S นะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก มีวิทยุ CD MP3 หรือตามโปรเราจะเพิ่มเป็นหน้าจอ Android พร้อมกล้องถอยก็ได้ นี่เป็นสีขาวทั้งคู่นะครับ ถ้ามองจากภายนอก ที่มันต่างก็คือนี่ครับมันจะมีสติกเกอร์เขียนอยู่นี้ 3.0 เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 1,900 มันจะไม่มี อ่ะ คราวนี้เรามาคุยกันว่าทำไมสปาร์คหรือรถช่วงยาวหัวเดี่ยวใส่ตู้เนี่ยทำไมช่วงนี้ถึงขายดีฮอตฮิตมาก หนึ่งเลยนะครับ ก็ด้วยสถานการณ์โควิดที่เราทุกคนกำลังเผชิญกันอยู่ และมันกำลังใกล้จะจบหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ ทำให้หลายๆคน จะต้องอยู่ที่บ้านที่เขาเรียกกันว่า work from home หรือบางคนก็ เกิด วิกฤตทางการทำงาน ส่วนหนึ่งก็เลยทำให้การซื้อขายของออนไลน์น่ะ มันเฟื่องฟูยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งสมัยก่อนการซื้อขายของออนไลน์ ซื้อสินค้าออนไลน์น่ะ มันก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งอยู่แล้ว พอมาเจอวิกฤตโควิดเนี่ย การขายออนไลน์มันก็ยิ่งขายดีมากยิ่งขึ้น คนสามารถสั่งซื้อของผ่านมือถือที่เราถือกันอยู่ในมือได้เลย โดยไม่ต้องออกไปที่หน้าร้าน ใช่ไหมครับ ซื้อขายกันง่ายๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้มีใครหมดเงินไปกับการซื้อของออนไลน์บ้าง น่าจะรู้ดีเนาะ แต่ครับ แต่ เราซื้อของออนไลน์น่ะสินค้าทุกอย่างมันไม่มีขาเดินมาหาเรานะครับ สุดท้ายมันก็ต้องพึ่งพาโลจิสติกหรือก็คือการขนส่ง การขนส่งที่ว่าก็คือนี่แหละครับ รถวิ่งส่ง ถ้าเป็นแบรนด์ดังๆที่เรารู้จักกันก็พวกอะไรนะ Kerry Flash อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่า ในโลก ความเป็นจริงคือในเชิงธุรกิจข้างนอกเนี่ยนอกจากบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นน่ะมันจะมีบริษัทที่รับสัมปทานหรือบริษัทย่อยๆหรือแม้แต่ขนส่งเอกชนอื่นๆที่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์ใหญ่แต่เขาก็ต้องการรถประเภทนี้ กระบะช่วงยาวพร้อมตู้วิ่ง สินค้าที่ใช้ขนส่งบางทีมันก็ไม่ได้หนักมากเหมือนแค่ที่เวลาเราสั่งพวกเสื้อผ้ากระเป๋า ของชิ้นเล็กๆน้อยๆอาหารนิดๆหน่อยๆเครื่อง 1,900 เนี่ย standard ออกจากโรงงานนะครับรับน้ำหนักได้ถึงตันครึ่ง มันก็เหลือเฟือแล้วสำหรับสินค้าประเภทนั้น และทำไมถึงทำให้คนหันมาวิ่งงานแบบนี้ เท่าที่ผมสอบถามลูกค้าหลายๆท่าน ที่เปลี่ยนจากการทำงานรายเดือน หรือพลิกผันตัวเองมา วิ่งรับงานพวกนี้ คือ รายได้มันดีกว่า รายได้มันดีกว่ามีอิสระมากกว่าแล้วก็ ยอดผ่อนต่อคันอย่างเช่นเครื่อง 1,900 พร้อมตู้ ทำโปรออกรถ 19,000 ผ่อนอยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 9,000 นิดๆเวลาเขาไปวิ่งงานตกต่อเดือนเขามีรายรับ 3-4 หมื่นบาท อยู่ที่ความขยันด้วยนะครับ เขาสามารถส่งรถคันนี้ได้สบายๆดีไม่ดียังไม่ต้องผ่อนถึงตามอายุสัญญาเขาสามารถปิดจบภายใน3 ปี 4 ปีมีเงินก้อนโปะจบได้เลย มีเงินเก็บเยอะ โดยที่แม้แต่ทำงานบริษัท ยัง ไม่ได้ขนาดนี้ นิดนึงนะครับ มันอยู่ที่ความขยันด้วย แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณ เจอบริษัทที่เขา จริงใจกับคุณไหมนะบริษัทขนส่งใหญ่ๆเขาก็จริงใจนะแต่เขาก็จะมีเงื่อนไขมีระเบียบการอะไรค่อนข้างเยอะ หนึ่งเลยเนี่ยตอนเนี้ยจะเห็นเลยว่า ทุกคนมาวิ่งงานประเภทนี้เยอะ คู่แข่งเยอะนะ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องมี ความขยันครับ คุณมีรถ คุณต้องขยัน และรถ จะนำพา ความสำเร็จมาให้คุณได้ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้งบในการออกรถไม่เยอะพร้อมวิ่งงาน ติดต่อผมได้เลยครับเซลล์พจน์ อีซูซุอึ้งเงินแต่สาขาพระราม 2ครับ คลิปนี้ ยาวไปนิดแล้ว สวัสดีครับ